แต่ว่าเอาตัวอ่อนมากินหวานครับผม นี่ ไม่รู้รังทางไหนได้ เอาเสียเป็ด นี่ดีไปตรงนี้ก็ได้ สดตรงนี้ก็ได้สด แดงกับแดงดำกับดำ ถึงจะเดินเบิดเบิดเบิดตรงนู้นเนาะไอ้มีสวิต คอยเบิดอันเดียวเนาะ นี่ละไหม
เห็นเลย
เดี๋ยวเอา จุ่มเลย โอ้ยไปได้ขึ้นมาวะ ตั้งแต่มั่วจัง โอ้นี่ ไอ้ตีนตุ๊กแก ติดด้วย เดี๋ยวตายกันบนด้วย นี่ครับผม ตอนลงว่าออกเต็มเลย พันนี่ว่าพี่น้อง <laughs> ลูกเบ้ากระจิบมาตาหลังว่า เอาตัวอ่อนมากินวะนี่ผม จุบน้ำมันมาเลย แต่ข้าวไม่ได้ครับผม กลัวนี่ มันเป็นกิ่งไม้ครับผมกิ่งไม้เผย คือไม่มีสามารถที่ว่าที่บุกเข้า ถึงรังได้โดยที่ว่า ต่อไม่ ตื่นตัวครับผม ฮะถึงวะ ฮะ ลูกว่าออกว้าวะ แต่ว่าเอาตัวอ่อนมากินหวานครับผม นี่ ไม่รู้รังทางไหนได้ เอาตัวอ่อนมากินหวานครับผม <laughs> ตัว นะครับเราครับผม ใหญ่ไม่ได้ครับผม เพราะว่า เราเดินมา แม่มันจะ นี่กิ่งไม้ไผ่มันจะ ถูกกับ รังครับตอนเราเหยียบมา โอ้ นี่ครับผม เอาตัวมากินวะครับผม <laughs> ไม่ต้องย้ายครับผม ไม่คือเรื่องนี้ไม่ย้ายเลยครับผม ย้ายไป ให้ลูกบ้าครับผมลูกเบ้า ทำเมนูอาหารอ่ะ เนาะ เดี๋ยวมันคอยทำรังเองต่อไป นี่ครับผม นี่เลือดอ่ะ หวานครับผม คือ ตามกลุ่มกันคุยกับคุณลูกเบ้าคำนี้ว่า จะ ย้ายรังไปเลี้ยงครับผม แต่ว่า พวกเขามา นี่ครับผม พอเราเหยียบ ถึงรังมันเทือน เอาตัวไปกินวะครับผม ถึงแต่วันนั้นก็คอยทับรังไหมครับผมนี่ ครับผม ไปครับผม <coughs> ถึง มันเสียดายครับผมแต่ว่าจำเป็นครับ เพราะว่า นี่ครับผม คืออยากในใจอยากอ้อเลี้ยง ก็ เห็นแม่บินผ่านกันเลย จัดแบบนี้ครับผม เดี๋ยว แกะเป็น ชิ้นก่อนครับผม อีมาได้ป้ามีดมากครับ ถ้าตรงบ้าครับผม เนาะ <laughs> เดี๋ยวนะ นอน เดี๋ยว จะตามแสงไฟมากครับผม นี่ นี่ครับผม โอ้ไม่เห็นโป้ ไฟสองน้ำไม่เห็นครับผม โอ้ยเมตอยังต้มมันในไฟครับ นี่เดี๋ยว หยับอีกทีครับผม หยับอีกจุด เดี๋ยวสักแป๊บครับผมต้องปิดไฟ แล้วก็เดินไป อีกทีครับตอนนี้มันเริ่ม ก็ตามไฟมากครับผม สักแป๊บครับ ตกลงว่า ได้สองชั้นครับผม คือ เล็กๆแต่ว่าจำเป็นครับผม นี่ข้ามมาอีกที่ <laughs> เดี๋ยวคอยเติมรังเพิ่มครับผม คือผมคิดว่าจะย้ายคำนี้แต่ว่าย้ายยากครับผม กิ่งกับ นี่ คือกิ่ง ไม้ไผ่ ลำใหญ่ครับผม ถึงผมจะตัดก็ตัดยาก ถึงหลกเบ้า โอนมาว่าตะโกนมาว่า พอ ถ้าตัดไม่ได้ก็ถอยก่อน ถึงผมเลยว่า ปะนี่ว่า เอาตัวอ่อนไปให้ลูกบ่าวกินว่าครับผมถึงใดนิดนึงก็ ถือว่าไม่พลือครับผม ตัดยากครับตัดยาก โกรธกิ่งเนี่ย นี่ เอ้าปลอกปลักปลอกปลักเลยครับผม คือ ตัดกิ่งนั่นเสร็จ ถึงจะตัดกิ่งนี่เลยครับผมนี่กิ่งนี่ รอมันจะติดกันครับผม นี่ เดี๋ยวก่อนเอารักเอิ้นวะครับผม <laughs> ก่อนรักเอิ้นมา คือยากครับผมอันนี้มันเอายาก ตัวเราว่าเฮ้ยนี่ <laughs> สำลีจุดน้ำมันเรียบร้อยเลยครับผม ตกลงว่า ใช้ไม่ได้ครับผม เพราะพอเราเข้าไปนี่เรา ผมเหยียบเนี่ย กิ่งไผ่นี่มันจะเคลื่อนไปถึงรังเลยครับผมนี่ ก็คอย สร้างรังเพิ่มเองครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ เผาครับผม นี่ครับผม คือ จากที่ว่า จะเอาไปเลี้ยงครับผมแต่ว่าพ่อ เหยียบเข้าไปหารัง มันมีกิ่งไผ่ คือเป็นไปเหี่ยวครับผม รอบ กอครับผมพอเหยียบถึงตอมันจะเตือนแม่จะอกเต็มทุกที่เลยครับผม ถึงก็เลย จัดแบบนี้ครับผม จากว่าที่เอามาเลี้ยงตกลงว่า เอามาเลี้ยงเหมือนกันครับผม เอามาเลี้ยงลูกที่บ้านครับผม ก็ สวยครับผมนี่ คลิปนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมกับช่อง ไปกับคนใต้นะครับผมนี่ สวัสดีครับ มา